ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาที่กุฏิร้างนะครับผมเพราะว่ากุฏิแห่งนี้ เลื่องลือในการให้โชคให้ลาภนะครับใครมาขอได้ตลอดนะครับผมเอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ข้างนอกครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะเดินเข้าไปในกุฏิว่าจะเป็นแบบไหนตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณสัก 17 นาฬิกา นะครับผม5 โมงเดี๋ยวก็โพเพละ นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ป่าช้าเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ ว่าวันนี้จะมีแนวทางแบบไหนมาฝาก FC กันครับผม
หนึ่งพฤศจิกา
ครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาที่กุฏิร้างแล้วนะครับผม
เออ ให้กันยังขายได้ว่าสิมีหมองนี้ละ
บรรยากาศนี่โคตรน่ากลัวเลยนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนจะขนาดไหนนะครับ
พายุมา หลบหมด แม่หมดเต่าหมดเต่าหมดแก่
บา ง FC ก็บอก แอดมินให้มาตอนกลางคืนโอ้แต่ว่าน่ากลัวครับเพราะว่าก็อยู่ไกลเนาะก็
มันเป็นหมดเต่า
ไม่สามารถที่จะมาตอนกลางคืนได้นะครับผมก็อาศัยตอนช่วงโพเพนี่แหละนะ ช่วง5 โมง 6 โมงเย็นนี่แหละครับ วันนี้อาจารย์ก็จะเมตตาทำขันน้ำมนต์ ให้ทางFC ได้ชมกันนะครับ ครับอันนี้อาจารย์ก็จะเริ่มทำน้ำมนต์นะครับผม
มันต้องนี่ก่อนว่า อายุ คำว่า18ให้พิจารณาบัดพ่อเขาไว้แบบ4 ขวบเลย
ได้มาหนึ่งตัวนะครับผม อาจารย์แหล่อาจารย์แหล่ ครับอันนี้ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับผม
ได้เลข6มาแล้วนะครับ
ได้หกป่ะ
เลข6ครับ
เลข6บ่ค่ะแนวนี้
เลข6ครับเลข6
อืม
60
เลขคืนงามเนาะ กลมงาม ออกมาแล้วคือ60เนาะออกมาคู่หนึ่งแล้ว
อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับผมตัวแรกได้6ตัวที่สองมาเป็น0ครับผมรอรับชมไปตัวที่3ครับผมบัดนี้
ครับ กุฏิร้าง
กุฏิร้าง มีผีสิงนำบ่ครับ
โอ้ ต้องถามอาจารย์แน่
ต้องถามอาจารย์ครับผม
<laughs>
แม่นครับ
ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะน่าจะเป็นบ่หกกับเก้าเนาะคันออกสไตล์นี่
ประมาณนี้เนาะ แม่นครับ
เดี๋ยวซอยกันเด้อค่ะ FC
แต่ เบิ่งช่วยกันเด้อครับ FC ก็ได้
ตัวไหนครับ
ตัวไว้ว่าตัวใด
ดูก่อน
ขอแสดงความคิดเห็นแหน่เด้อครับเด้อบ้านผู้ใดเห็นตัวใด
เอากล้าตัวไหน
พ่อเห็นตัวใดพ่อ เอ๊ะ เบิ่งนะครับ
609ครับ
609
609 แม่นบ่ครับ
ครับ 609
แต่เห็นชัดๆอยู่นี่ก็0ครับผม
แม่นอยู่ค่ะ
ตัวกลาง
6กษัตริย์
6ก็ชัดคือกัน
เบิ่ง
สไตล์นี้
60
ทางนี้ค่อยเป็น609ครับ6ไทยครับ
6ไทยแม่นบ่
6ไทย
อ๋อถ้ามันขึ้นไปอีกหน่อยมันสิ
0 อยู่กลาง
หรือสิเป็น
เป็น6 ไทย
6ไทย
เจ็ดน้ำตัวหนึ่งได้บ่คะเนี่ย
อ่ะต้องไปเบิ่งทางคุณนำ
เบิ่งทางนี้6ไทยแท้ๆเลย
เดี๋ยว
6ไทย
100%
สิหันให้เบิ่ง
ได้เป็น 0
สิหันให้เบิ่งถ้าเป็นเจ็ด
609
ถ้าอันนี้หันหัวลงเป็นเจ็ดได้
หันให้นะครับ
นี่หันเจ็ดก็ได้เด้อ
เอา FC ก็ลองพิจารณาดูเบิ่ง
FC
609 709
เด้อครับเด้อ ลองพิจารณาดูด้วยนะครับ
ค่ะ มันหันได้หลายทางนะ
นั่นแหละทาง
609 709มันสิบ่
แม่นแม่น
อ๋อนี่
609 709
เอาค่อยว่ากันครับผม
607 706เอากลับไปกลับมาครับ FC ครับ กับบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นตัวใดเนาะครับ FC เนาะ ก็ให้ FC เตียวเด้อครับเด้อ
ตีซอยกันคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้
ตีซอยกันครับผม
ครับ
อค่ะเด้อ ขันน้ำมนต์ต้องใช้ วิจารณญาณในการตี
ตีหลายๆคน
มันเห็นบ่คือกันเนาะ
ครับ
ต้องเบิ่งซอยๆ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางขันน้ำมนต์นะครับ ที่เราได้มาทำขันน้ำมนต์กันนะครับผม ตัวเลขก็709หรือว่า609เนี่ยครับแล้วแต่ จะตีกันนะครับผมทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ให้ FC คอมเมนต์มาใต้ล่างดูนะครับว่า ตีเป็นตัวไหนนะครับผมคือสถานที่แห่งนี้คือใครมาขอโชคขอลาภนี่ได้เกือบทั้งนั้นนะครับเห็นอาจารย์บอกนะครับผม นี่นะครับคือกุฏิร้างนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและทีมงานด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับผมเพราะว่าเย็นมากแล้วสวัสดีครับ